สวัสดีครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับเพียงแต่ไปอ่าน Facebook ของนายสุรนันท์เวชชาชีวะ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย เขามาเขียนไว้บอกว่าเมื่อวานผมเกือบลาออกเฮ้ยว่าทำไมถึงเกือบลาออกเนื่องจากว่ามีกรรมการท่านหนึ่งของไอ้พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยบอกว่าเขาจะร่วมหัวจมท้ายกับประยุทธ์ ผมนี่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ว่าอย่างนั้นนะครับเออก็เลยมีการพูดคุยตกลงสุดท้ายบอกว่าเราจะไม่เอาประยุทธ์ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊พรรคสร้างอนาคตไทยหัวหน้าพรรคคือนายอุตตมะสวนายนนะครับ อันนี้เป็นสุขสิทธิ์ก้นกุฏิของประยุทธ์จันทร์โอชาสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็กอดคอกับประยุทธ์มาโดยตลอดนะครับผมก็เลยไม่มั่นใจว่าจะเชื่อได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าอะไรไหม สุรนันท์เวชชาชีวะมีนามสกุลเหมือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเปรียบเลยล่ะครับ นะ จำได้ไหมครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เคยหาเสียงบอกประชาชนทั้งประเทศบอกว่าผมจะไม่เอาเผด็จการจะไม่ร่วมหัวจบท้ายจมท้ายกับเผด็จการเราจะเป็นประชาธิปไตยปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งครับได้สสน้อยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่แน่ใจนะครับว่าลึกๆเลยอยากจะเป็นรัฐบาลหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจว่าไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันต้องเป็นรัฐบาลสิก็เลยตัดสินใจลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคให้นายจุรินทร์ลักษณะพิสิทธิ์นะครับมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนจุรินทร์เองก็บอกว่าไม่เอาเผด็จการแต่สุดท้ายพอประยุทธ์จันทร์โอชาจัดตั้งรัฐบาล จุรินทร์ขอกอดคอด้วยมาถึงทุกวันนี้ครับ ประชาชนจะด่าจะว่าจะพูดยังไงไม่ถอนตัว เออนะครับก็เลยจะฝากบอกคุณสุรนันท์เวชชาชีวะว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าทำตัวเหมือนอภิสิทธิ์นะครับ แล้วเกิดสมมติว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยนะครับได้สสมาบ้าง นะเออเอาไปเอามาบอกเออเราก็อยากจะร่วมกับประยุทธ์เหมือนกันนะแต่ประกาศไว้อย่างนี้ สุรนันท์บอกงั้นผมขออนุญาตรอลาออกจากรองหัวหน้าพรรคกันแล้วกันให้อุตมะให้สมคิดเขาจัดการไปกันแล้วกันเนาะเอออย่างนี้นะครับมันก็จะเหมือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นิดนะครับคุณสุรนันท์ ถ้ามั่นใจว่าจะไม่เอาประยุทธ์จริงคุณเขียนเป็นนโยบายของพรรคสร้างอนาคตไทยไปเลยว่าพรรคสร้างอนาคตไทยไม่เอาประยุทธ์ไม่เลือกประยุทธ์ไม่เอาเรือนเขียนอยู่ในนโยบายพรรคครับ เวลาของมันเน่าเนี่ยนะครับก็มักจะปฏิเสธครับแต่พอไปหมักเป็นน้ำปลาร้าหน่อยเนี่ยมาขอชิมหน่อยรสชาติมันกลิ่นหอมดีเหลือเกินเหมือนพรรคบางพรรคนะครับที่เขาเรียกว่าพรรคแมลงสาบไง <laughs> ชอบกินของเน่า อ่าแต่ว่าน้ำปลาร้าเป็นของอร่อยนะครับไม่ใช่ของเน่านะครับเป็นของอร่อยเป็นของสุดยอดครับเอาละวันนี้ติงกันไว้นะครับอย่าทำเหมือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกันแล้วกันนะครับถึงเวลานั้นบอกขอลาออกจากรองหัวหน้าพรรคกันแล้วกันเพื่อจะได้จัดตั้งรัฐบาลกับประยุทธ์ขอร้องด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ